สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พามา ทำบุญนะครับผมวันนี้วันหยุด วันหยุดก็เลยมา หาทำบุญ ที่วัด <coughs> เดินดูบรรยากาศรอบๆครับผม โอ้ ใหญ่อ่ะอุ้ย โอ้โหลมแรงมากเลย แต่เงียบสงบมากเลยครับผมวัดนี้ อันนี้ก็เป็นพระตามวันเกิดนะครับผม วันหยุดไม่รู้จะไปไหน เดินเล่นทะเลก็น้ำทะเลช่วงนี้มีกลิ่น อืม วัดใหญ่มาก โหด้านในโห เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับ วัดใหญ่มากเลย โอ้มีเทวดาด้วย <coughs> เทวดาด้วย นี่น่าจะ โหใหญ่มากเลยครับผม กว้าง อืมรูปปั้นเยอะเลยครับผมเพียบ มีหมดครับผม เรียกวัดอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นเขาเรียกว่าวัด วัดอะไรนะนรกสวรรค์เนี่ย วัดใหญ่มากนะ ดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูทาง อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นนรกนะครับผมแถบนี้ แถบที่เดินผ่านมาน่าจะเป็นสวรรค์แถบนี้น่าจะเป็นนรกละมีเปรตสูงมากเลย สูงใหญ่เลย เบิ่มเริ่ม โอ้ลมแรงมากเลยครับผมทางนี้ นี่นะครับผม ใครที่คิดจะทำบาปดูรูปปั้นนี้ไว้นะครับผม โอ้โห มีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม อันนี้น่าจะเป็นเขตนรกแล้วครับผม โอ้ฝั่งนู้นก็มีนู่นนะครับผม ข้ามฝั่งอตินี่มีฝั่งหนึ่งเนาะ กั้นไว้ คนไม่ค่อยมีเลยครับผมเงียบมาก บรรยากาศก็วังเวง เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับผม วันนี้พามาดูสวรรค์นรกนะครับผม เดินเล่นๆไป <coughs> ใหญ่มาก <coughs> สุดๆครับรอบนี้ไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ